กลางป่าลึกที่อุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และเสียงนกร้อง ช้างป่าตัวหนึ่ง ชื่อว่าพังเงิน เป็นช้างหนุ่มตัวใหญ่ ใจดี แต่วันนี้เขาเดินหาน้ำและอาหาร จนพลัดหลงเข้ามาในบริเวณดินเลนลึก ทันใดนั้น ขาทั้งสี่ของพังเงินก็จมลงไปในบ่อโคลนเหนียว ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจม เขาพยายามส่งเสียงร้องด้วยความหวาดกลัว เสียงร้องสะท้อนก้องไปทั่วป่า แต่ไม่มีช้างตัวใดได้ยิน เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง พังเงินเริ่มอ่อนแรง โคลนเย็นเฉียบเกาะทั่วลำตัว เขาคิดว่าคงไม่มีใครมาช่วยแล้ว น้ำตาไหลคลอเบ้า เขานึกถึงฝูง นึกถึงป่าใหญ่ และยอมรับชะตากรรมอย่างเงียบงัน ในขณะเดียวกัน มีชายวัยกลางคนชื่อว่าลุงคำ อาชีพหาของป่า เดินเข้ามาในบริเวณนั้น เมื่อได้ยินเสียงร้อง เขารีบเดินตามเสียงไป จนพบพังเงินที่ติดอยู่ในบ่อโคลน ลุงคำรู้ทันทีว่าหากไม่ช่วย ช้างอาจไม่รอด แม้จะกลัว แต่ความเมตตาชนะความกลัว ลุงคำพูดกับช้างเบาๆ ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวลุงช่วยเอง ลุงคำใช้เชือก เถาวัลย์และไม้ใหญ่ทำเป็นคานงัด พร้อมขุดดินรอบๆบ่อโคลนให้ตื้นลง เขาใช้เวลาทั้งวัน เหงื่อไหลท่วมตัว มือถลอก แต่ไม่ยอมแพ้ พังเงินเองก็พยายามทำตามสัญญาณที่ลุงคำบอก ทั้งสองช่วยกันอย่างเต็มกำลัง ในที่สุด พังเงินก็สามารถก้าวขึ้นจากบ่อโคลนได้สำเร็จ เมื่อขึ้นจากบ่อโคลนได้ พังเงินใช้งวงแตะที่ไหล่ลุงคำเบาๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง เขาส่งเสียงร้องต่ำๆเหมือนคำขอบคุณ ก่อนจะเดินหายเข้าไปในป่า ลุงคำมองตามด้วยรอยยิ้มอิ่มเอมใจที่ได้ช่วยชีวิตหนึ่งไว้ หลายเดือนต่อมา ขณะลุงคำเดินป่าคนเดียว เขาเผลอเข้าไปใกล้หน้าผาสูง ดินถล่มทำให้เขาลื่นตกลงไปติดอยู่บนชะงอนหิน เขาตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครได้ยิน ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้น พังเงินปรากฏตัวพร้อมฝูงช้าง เขาจำกลิ่นและเสียงของลุงคำได้ พังเงินใช้ลำตัวดันต้นไม้ ทำเป็นทางให้ลุงคำปีนขึ้นมาอย่างปลอดภัย ชีวิตได้รับความช่วยเหลืออีกครั้ง คราวนี้จากช้าง ลุงคำคุกเข่าลง น้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้ง พังเงินร้องเสียงดังอย่างอ่อนโยน ก่อนพาฝูงเดินกลับเข้าไปในป่า ตั้งแต่นั้นมา ลุงคำเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังเพื่อสอนว่า ความเมตตาที่ให้ไป ย่อมย้อนกลับมาเสมอ